สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันหยุดของสำหรับพวกเรานะครับของกลุ่มผู้ที่มีงานประจำนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับก็สำหรับในช่องของผมนะครับหมอฟันวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูการทำโรงเรือนนะครับโรงเรือนแบบแบบโค้งนะครับซึ่ง ช่วงนี้เขาก็กำลังฮิตกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าโรงเรือนของผมเนี่ยจะเหมือนของของพี่ๆหรือเปล่านะครับเนาะอ่าหรือ มีใครที่ มีไอเดียแตกต่างกันไปนะครับก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเดี๋ยวไปดูไอเดียของผมนะครับว่า โรงเรือนที่ผมทำเนี่ย เป็นแบบไหนนะครับเนาะไปดูกันครับ ครับผมก็นี่ก็เป็นโรงเรือนนะครับโรงเรือนที่ลักษณะเป็นเรือนเรียกว่าเรือนปลูกผักแล้วกันเนาะนะครับก็จะเป็นทรงโค้งอ่าเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้โครงสร้างนะครับโครงสร้างโครงสร้างอ่า ก็จะเป็นเหล็กนะครับเหล็กโค้งนะครับเหล็กโค้งนะครับเหล็กโค้ง นะครับก็ มาดูนะครับขนาดเหล็กนะครับขนาดเหล็กนี้นะครับ อ่าภาษาช่างทั่วไปนะครับเขาจะเรียกว่าเหล็กขนาดหกหุนนะครับเหล็กเหล็กแป๊บหรือกัลวาไนต์นะครับเหล็กกัลวาไนต์กลมหกหุนนะครับ หกหุนทำไมถึงเอาหกหุนนะครับหกหุนเนี่ยก็ราคา ไม่ถึงกับแพงมากแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเรียกว่า แข็งแกร่งกว่าสี่หุนนะครับเนาะเพราะว่าสี่หุนเนี่ยมันจะอ่อนตรงกลางแอนนะครับเวลา เหล็กมันยาวหกเมตรใช่ไหม มันก็จะแอนตรงกลางนะครับส่วนหกหุนเนี่ยจะไม่ค่อยแอนนะครับเขาจะแข็งพอสมควรนะครับ สำหรับของผมเนี่ยจะเป็นโรงเรือนยาวหกเมตรนะครับยาวหกเมตรก็ อาศัยว่า แต่ละช่องเนี่ยห่างกันประมาณอ่ะสองเมตรนะครับผมผมอ่าใช้เชือกฟางในการขึงนะครับเนาะ แต่ละช่องก็จะห่างกันสองเมตรนะครับ นะครับ สองถึงสามเมตรนะครับเนาะก็จะได้เป็น เป็นอ่าหกเมตรนะครับเนาะพาด ข้างบนก็จะพาดอ่า พี วี ซี ยาวนะครับเพื่อประหยัดงบประมาณนะครับจริงๆถ้ามีตังค์หน่อยก็ใช้เหล็กนะครับพาดยาวได้เลยนะครับเดี๋ยวโรงแรกผมเป็นโรงเหล็กนะครับ อ่านะครับอันนี้โค้งนะครับเหล็กโค้งนะครับ ดัดเองได้ไหมนะครับดัดได้ครับดัดเองได้แต่ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับผมได้ลองดัดเองแล้วนะครับ ก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับกว่าจะโค้งได้รูปได้ร่างนะครับ ร้านรับจ้างดัดไหมนะครับมีครับร้านนะครับในตัวอำเภอนะครับ สำหรับท่านไหนที่เป็นร้านเหล็กนะครับ ส่วนใหญ่ร้านเหล็กเขาก็จะจะรับดัดโค้งด้วยเลยนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ราคาก็แตกต่างกันไป สองร้อย หรือ สามร้อย นะครับ แต่ละพื้นที่นะครับเนาะส่วนเหล็กตัวนี้นะครับจะราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับเนาะอ่ะผมก็ใช้ สาม อันนะครับ จะได้ หนึ่ง โรงเรือนนะครับ ส่วนท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด หก หุนเหมือนกันนะครับ หก หุนนะครับ ใช้ขนาด หก หุนนะครับ เพราะอะไร เพราะ หก หุนเนี่ย ถ้าถ้าเป็น สี่ หุนตรงนี้จะแอนเนี่ยตรงที่ผมจับ เวลาพาดอย่างเงี้ยเขาจะแอนตรงกลางนะครับ แต่ว่า หก หุนเนี่ยจะจะไม่แอนนะครับ จะตรง ตรงเลยไม่แอนนะครับอ๋อ อันนี้ ตัวโครงนะครับ โครงสร้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ พี วี ซี นะครับ กี่จุดหนึ่ง สอง สามจุดนะครับ ใช้ พี วี ซี สามจุดนะครับมาดูโรงเรือนที่เป็นรูปร่างแล้วนะครับ โรงเรือนที่เป็นรูปร่างแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโค้งๆอ่าโค้งๆลักษณะโค้งกึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับ อ๋อนี่นะครับ นะครับอันนี้จะเป็นสแลนนะครับ โรงสแลนทั้งโรงนะครับ ก็จะมีอะไรนะครับ มีตัวเหล็กนะครับเห็นไหมครับนี่ตัวเหล็กสาม สามโค้งนะครับสามอันนะครับ มี พี วี ซี นะครับ พี วี ซี จะเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกระดูกแล้วกันอ่ะเรียกเป็นตัวพาดนะครับ พี วี ซี พาดนะครับพาดพาดยาวไปนะครับพาดยาวไปนะครับ ก็ พี วี ซี ก็จะพาด ยาวไปจนสุดโรงนะครับ เนาะแล้วก็ ผมใช้อะไรนะครับในการจับนะครับ ผมใช้ลวดธรรมดานี่แหละครับผมเพราะว่า ผมลองซื้อประกับมาใช้แล้วนะครับ ถ้าที่ตรงไหนที่ไม่ค่อยมีลมสามารถใช้ประกับ พลาสติกได้นะครับ แต่ถ้าตรงไหนที่ลมแรงๆเนี่ยประกับพลาสติกเอาไม่อยู่นะครับ กับพลาสติกเอาไม่อยู่ลมตีหลุดหมดนะครับอ่าลมตีหลุดหมดเลยนะครับ อ่านี่แต่ว่าใช้ลวดเนี่ยก็ประหยัดนะครับ กิโลละหกสิบบาทนะครับลวดตัวนี้นะครับ เป็นลวดขาวนะครับ กิโลละหกสิบบาทก็ใช้ดีครับ ผมใช้เป็นปีก็ไม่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 พังนะครับ เนาะนี่นะครับก็ใช้ลวดนะครับ มัด พี วี ซี นี่จะเป็นสแลนนะครับสแลนก็เลือกใช้ตามขนาด ตามความกรองแสงนะครับ ของผักแต่ละอย่างก็มันจะแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ ถ้ากรองแสงมากเกินไปผักมันจะ ไม่ไม่แดงนะครับ คือพวกสลัดแดงเนี่ยมันเขาต้องการแสงหน่อยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับนี่วิธีสร้างโรงเรือนไม่ได้ยากนะครับ ตรงพื้นเออนะครับทำอย่างไรนะครับ พื้นนี่นะครับ ผมปักลงดินเลยนะครับ ผมปักลงดินเลยลึกไปประมาณ สามสิบเซนนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ ปัก ใส่ดินเลยนะครับนะครับ ปักเลยกดลงเลยนะครับ ผมก็กดลงเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จก็ปักลงดินสองข้างนะครับเขาก็จะยืนเป็นโค้งให้เรานะครับ อ่านี่จะเป็นโรงเรือนที่ ประหยัดหน่อยนะครับถามว่าถึงพันไหมก็เดี๋ยวลองคำนวณดูนะครับเหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ สามอันนะครับค่าดัดก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่พื้นที่นะ ค่าดัดนะครับช่างบางคนก็เอาสองร้อยนะครับก็ตีไปว่าเหล็กหนึ่งอันเนี่ย สองร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบอ่ะเป็นเท่าไหร่ละ เก้าร้อยกว่าบาทละนะครับ เนาะ พันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งละนะครับอ่ะตีไปพันหนึ่ง พันหนึ่งสแลนอีกสองร้อยเป็นพันสอง พี วี ซี อีก เอ่อท่อนละ สามสิบห้าบาทนะครับเนาะหรือประมาณนี้ครับแล้วแต่นะ global ก็อาจจะถูกหน่อยนะครับ เนาะซื้อบ้านนอกหน่อยซื้อตามตลาดบ้านนอกก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับ เนาะเนี่ยนะครับก็จะตกประมาณ พันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทนะครับเนาะอ่าโรงเรือนราคาพันกว่าบาทเนี่ย นะครับ ก็ปลูกผักกินได้ตลอดทั้งปีครับ มาดูโรงเรือนนี้บ้างนะครับโรงเรือนนี้จะมีพลาสติกด้วยนะครับพลาสติกก็ผมลองนะครับ ไปซื้อพลาสติก แบบปกติมานะครับก็ใช้ได้ครับ นี่ก็จะเป็นผักสลัดนะครับก็ ทำไมต้องใช้พลาสติกทำไมไม่ใช้สแลนนะครับเพราะว่า ผักสลัดเนี่ยไม่ได้กลัวแดดนะครับแต่ว่ากลัวฝนนะครับพอฝนลงมาเนี่ยจะทำให้ใบ ของผักเนี่ยเสียหายนะครับแล้วก็ช้ำเนาะต้นพืชช้ำนะครับ นี่นะครับอันนี้ประกับที่ผมพูดถึงนะครับเห็นไหม อ่านี่จะเป็นประกับพลาสติกนะครับในการจับ อ่านี่ดีสำหรับจับผ้ายางนะครับ จะดีมากเพราะเราไม่ต้องเจาะนะครับเจาะไม่ต้องมัดนะครับนี่นะครับ นะ อ่านะครับอันนี้จะเป็นประกับพลาสติกนะครับในการจับ จับพลาสติกด้วยกันนะครับส่วนสแลนเนี่ย มัดได้ก็ดีครับหรือจะใช้ประกับก็ได้นะครับถ้าพื้นที่ของท่านไม่มีลมนะครับ นะครับตัวประกับตัวนี้นะครับจะขายอยู่ที่ อ๋อก็ขายเป็นแพ็คนะแพ็คหนึ่งมีสิบตัว โดยเฉลี่ยตกตัวละ สามบาทหรือสองบาทนี่แหละนะครับตามขนาดนะนะครับอันนี้หกหุ่นก็จะตกอยู่ที่สามบาทนะครับ ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ๋อ อ่ามาดูนะครับอันนี้โรงเรือนนี้อ่าอันนี้จะบอกว่า อันนี้ผมดัดเองนะครับจะเห็นว่าจะไม่ค่อยโค้งเหมือนเหมือนที่ผมจ้างเขามาเท่าไหร่นะครับ โรงนี้ผมดัดเองนะครับผมดัดเองอ่า ดัดเองนะครับ นี่นะครับ ก็ จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ใช้ ตัวนี้เขาเรียกว่า ประกับเหล็กนะครับ ประกับเหล็กนะครับประกับเหล็กคือใช้ในการยึดเหล็กสองชิ้นเข้าด้วยกันนะครับนี่นะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะมีขนาดก็ไปตั้งแต่สี่หุนหกหุน หนึ่งนิ้วนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเนาะนี่นะครับก็จะจับค่อนข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่ ไม่เคลื่อนนะครับแต่ถ้าเรามัดลวดอาจจะเคลื่อนเนาะถ้าใช้ตัวนี้จะจะไม่เคลื่อนนะครับประกับตัวนี้นะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณตัวละสิบกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับประกับนะครับก็จะใช้แค่จุดที่ต้องการความแข็งแรงเท่านั้นนะครับนี่นะครับ ใช้ประกับนะครับ อ่า นะครับ นี่ก็เป็นโรงเรือนนะครับสำหรับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการโรงเรือนราคาประหยัดเนาะนะครับหรืออยากทำเองก็ เอา ไอเดียของผมไปใช้ก็ได้นะครับหรือท่านใดอยากเสนอไอเดียแบบอื่นนะครับก็สามารถเสนอไอเดียหรือคอมเมนต์กันมาใต้นี้ใต้คลิปได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับหมอฟันวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ขอสวัสดีครับ